เฮ้ย แล้วกูแม่งอัดคลิปแล้วไงทุกคนอ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันอยู่กับผมเองเคออสอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเคออสแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวไอ้ dust sans dust sans พ่อมึงอะ
ไม่เยอะ
เฮ้ยมึงเดินมาหากูดิตรง dust อะไอ้ตรงอันเนี้ย dummy อะ ก็ตอนนี้ผมจะมา
อะไรจากกูปะ
<laughs> ไม่รู้ วันนี้ผมจะมารีวิวไอ้ dust sans แล้วก็ไอ้ dust ไอ้อันนี้ underverse error error sans ปกติไม่รีวิวมันกระจอกเกิน
มันเข้าตัวนี้ด้วยไงอีมาเดโม
<laughs> ไอมาเดโมไอ้เหี้ยแม่งเริ่ม skill เริ่มรีวิวเลย ไอตัวนี้หาจากขวด dust กินกัน3ครั้งอ่ะนะ ก็ช่างมันเถอะกินขวด dust กับ sand 3ครั้งก็นั่นแหละแค่นั้นแหละ ตัวนี้ก็ skill แรก damage 250อ่ะเป็นการฟาดกระทะใส่เลย <laughs> ต่อไปก็ skill Sand skill Gather Buster ล่างฝุ่น damage ทีละ8รัวๆ กองข้างเดียสุดกากอ่ะ <laughs> ต่อไปก็กระดูกอ่ะ damage ทีละ30อ่ะ ไอ้เฮียยิงใส่เลย <laughs> แม่งไงกับ gojo แล้วนี้ก็ damage 95เท่าเดิมอ่ะ
เอ้ย
cooldown ทีละ1วิ
เบียวอ่ะ
อันนี้ไม่มี cooldown อ่ะ ต่อไปอันนี้ก็ มึงจะเบียวหาพ่อมึงอ่ะเดี๋ยวกูฆ่าทิ้ง
เอ้ยอย่าพูดคำเหยียบ
เหลือของกู อันนี้ damage 20กับ80แล้วก็35ข้างๆเดียรวมกันน่ะ มั่วเลยแหละ อันนี้ damage ที่ละ85โคตรกระจอก <laughs> อันนี้ไม่มี damage อ่ะที่รู้คือมึงดึงมันดึงมึงได้
เดี๋ยวดึงดัมมี่ให้ เดี๋ยวดึงดัมมี่ให้
<laughs> Dummy เอาได้ <laughs> ต่อไป underverse error skill ข้างๆนี่เยอะนิดหน่อยถึงปานกลาง
ดึงดัมมี่ให้ละ
skill แรกก็ประมาณเนี้ย
อย่าเพิ่งตีกูดิ เดี๋ยวดึง
<laughs> damage ทีละ 80อ่ะเอ้ย40อ่ะ
มานี่ก่อน
ข้างๆนี่รัวสุดโหดอ่ะ ต่อไป skill ไม้กางเขน damage ทีละ60อ่ะนะเอ้ย90
90ดิ60ตรงไหนวะบอกเลยกับ
ไม่ได้มองเลขกับหัวมึงอ่ะเป็นคนทำไอ้เหี้ยยิงใส่แม่งเลย <laughs> ต่อไปก็ไอ้ Gather Buster หน้าหล่อ ก็จะเป็นการยิง damage ทีละ20รัวๆข้างๆเหี้ยสุดโหดอ่ะ แล้วก็สแปมได้ด้วยข้างๆเหี้ยขี้สแปมอ่ะ
กูดึงอยู่
ต่อไปก็ไอ้ portal อ่ะทำให้เรา warp หนีได้ <laughs> แต่คนอื่นไม่สามารถ warp ตามเรามาได้อะซึ่งตัวเราตัวที่แจ้งจริงของเรามันจะอยู่ข้างบนอ่ะนะก็ข้างๆเนี่ยแอบเนียนเลย
แล้วก็ท้องกับมึงอยู่ไหนวะกลับมาดิ
ดูดิ อ้าวไม่บอกให้ทายอยู่นะ โอเคก็ skill นี้ก็เป็นการชักใหญ่ <laughs> ก็นั่นแหละชักใหญ่ damage ทีละ40 ดัวๆข้างๆนี่โกงมากเลยนะ โกงอ่ะไอ้โกงมากมากอ่ะ ดูดิทีละ40รัวๆมั้ง
นี่
<laughs> ต่อไปก็ skill นี้ damage 200อ่ะ
อันนี้ของพี่โซ
ทำไมกูโดนดึงวะ
ข้าวเหนียว
แม่ง
อืม
ก็ถ้าโดนดึงไปแล้วมันโดนดึงต่อไม่ได้
แม่ซื้ออันนี้
ต่อไปก็
แม่งขี้ผักวะ
<laughs> ต่อไปตามึงละรีวิวไว้น้อง
มันไม่แม็กข้าวเหนียว
อ้าวได้แล้วมันต้องเป็นตัวนั้นนะเปลี่ยนตัวอื่นไม่ได้
อ้าวได้ <laughs> อ้าวได้ดิกูก็เอาเป็นแบบว่าที่ดัมมี่ให้มึงไง
ไม่ได้จะตาย
skill แรกอะไร
กัมมี่มันจะบอกง่าย
<laughs>
อ้าวหมัดเกียรติยศ
หมัด
750
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรกาก
คิวที่สองสีฟ้าดึงมา60แค่นั้นแหละ
<laughs>
สีแดง จบละจบละ
ทีละเท่าไหร่อ่ะ
สีแดง1,000วันนี้ก่อนกลับมาลังก่อน
เฮ้อ
มอยเจอไรเซอร์
เอาใช้ skill ขวานใส่กูดิ
อืม
ตอนนี้แปลงร่างเอาเป็นร่างเอาจริง skill แรกมาเกียรติยศ damage 750เหมือนเดิม skill ที่สอง
เนี่ย
จริงคันติเอา
มือ
damage 100รัวๆ skill ที่สอง
เนี่ยมันไปไหนวะน่ะ
อาไทย
ง่าย
damage 50รัวๆโคตรกาก ต่อไป ยูสกิ คุราสกิ
เออ
5,000โคตรกาก
น่าโคตรกาก
แล้ว skill สุดท้ายแล้ว skill ต่อไป โยยิสเต็ไค ยังไม่ถึง คือมันมีเอ้ยไม่ใช่อันนี้พวกคุณเฉย
กูมามีพ่อมึงอะ
ไม่ใช่ดิ
เอาอะจบละแค่นั้นแหละมีแค่นี้แหละ
คุณน้อง เอ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้รีวิวแต่ยังไม่ซ้อนกลับเลย
อ๋อ
ลืมไว้ว่าไอ้นี่ สยาม ประเทศไทย
อืม
นี่ เราใช้ในชื่อประเทศไทยรัชกาลที่สองที่สามนี่
อืม ไหนย้อนกลับ
เอานะครับ ขยับแล้วเปล่า แล้ว skill ต่อไปเทคนิคย้อนกลับ อ้าวย้อนกลับ สมุดตายแล้วถ้ากดตอนย้อนกลับอ่ะรออีก14วิมา
มีแค่นี้ไหม
ยังรอย้อนกลับก่อน มันจะฮิว1,000นะ
โอเค ตัวโคตรกาก
เห็นปะ เห็นละ
<laughs>
ให้มึงไปเลยไป
มานี่เลยมึงอะ
ไอ้มึงต้องรีวิวดัตแซดล่างนี้ด้วยดิ
รีวิวมาแล้วไอ้เหี้ย
เออลืมไปนี่หว่า
ไม่รีวิวดัตแซนร่างที่แท้จริงเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่จบคลิปแค่นี้เลยทุกคน bye bye